สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ คนท่ง สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผม คนท่งครับ วันนี้สิมาตำแจ่วครับผม ตำแจ่ว มาหันลืมเอามาถ่ายครับ มาตำแจ่วปลาแดกปลาร้าแซ่บๆครับ เริ่มตำแล้วครับผม ตำให้แหลกๆจักหน่อยครับผม ก็สิมีเสียงรบกวนนะครับผม พอดีพ่อใหญ่กำนันกำลังสิประกาศครับ จังหวะเหมาะเจาะพอดี ตำแหลกๆแหลกแล้วครับ เดี๋ยวหาตอนปลาร้าใส่ครับ ตอนปลาร้าปลาแดก นี่ครับ เอาใส่พอได้จ้ำครับ ครับ บ่ต้องเอาตอนใหญ่ ใส่พอได้กลิ่นได้หอมครับ เนี่ยครับ ส่ำนี้ก็พอ เอาพอแซ่บพอนัว ตำจักหน่อยครับ ผู้ใดมักส้มก็ใส่บักนาวครับผม ซีมเบิ่งครับ เติมปลาร้าจักหน่อยครับ น้ำปลาแดก นี่ครับ ฝากไว้เลยนะครับผม น้ำปลาร้าของพ่อใหญ่จาบครับผม คนบ้านหนองโนของเฮานี่แหละครับ สนใจติดต่อได้ครับ 0813758121 ครับ น้ำปลาร้าบ้านหนองโนครับ พ่อใหญ่จาบ ฝากไว้ด้วยครับผม ขวดละ 25 บาท ถ้าโหลหนึ่ง 250 บาทครับ 12 ขวด แกลลอนละ 100 กว่าบาทครับผม ฝากนี่นะครับผม ปลาแดกบ้านเฮา พ่อใหญ่จาบ ปลาแดกแซ่บ ปลาร้านัวครับ ต้องของพ่อใหญ่จาบครับ บ้านหนองโนครับ ติดต่อพี่ฝนได้นะครับ เพิ่นเฮ็ดขายครับผม แต่บ้านเฮาครับ ฝากไว้ครับ ใส่เลย กลิ่นหอมครับผม เรียบร้อย ลืมแกะอันนี้ออกครับผม แป๊บหนึ่ง พอดีพยายามนั่นประกาศพอดีครับ ซีเมืองครับผม แซ่บครับผมเดี๋ยวไปเอาผักมาใส่หน่อยนึงผักหอมครับ ครับ แซ่บแล้ว บ่ต้องอหย่างมากมายครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ทั้งสองช่องทางครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทาง YouTube ครับ คนท่ง Official ครับผมฝากกดติดตามให้นำแน่ครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง support นะครับบ่ต้องการอย่างมากมายครับผม เรียบร้อยครับตำแจ่วฝีมือคนท่งครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับสวัสดีครับ